กราบสวัสดีครับผมอยู่ผม ไอ้กูต้องเปิดตัวไงกูลืมกราบสวัสดีสจงสจอบตนายกทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมพี่เว็บ Channel
พบทางพอพีงงงงง เจอได้ที่บางปะกงงง
วันนี้เราก็จะมารีวิวท่อหนูลำลูกกานะผม เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้จากเพื่อนผมยัง คลิปที่แล้วหรือคลิปไหนวะที่กูบอกกูสั่งท่อแล้วในคลิปที่แล้วนี่ของมาถึงแล้วครับผม เป็นไงแต่สภาพมันก็เละๆหน่อยนะข้างล่าง แต่ก็โออยู่นะเดี๋ยวเอาไปโมใหม่เดี๋ยวจะเช็ดสีเช็ดอะไรกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถอดปลายออกมาให้ดูแล้วกัน นี่ครับนี่ก็แป๊บนึง นี่ก็เป็นปลายนะผมก็จะมีรอยตามการใช้งานนะ ข้างล่างนี่ก็ถลอกหน่อยแต่ว่าท่อมันก็อยู่ประมาณนี้คนก็คงไม่เอาไปดูหรอกมั้งใช่ปะล่ะ ถือว่าสวยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอโอ้โหข้างล่าง ยับเยินเพลินตากันเลยทีเดียว แต่ว่ามันก็จะอยู่ท่านี้ คนก็จะไม่ค่อยเห็นอีกเหมือนเดิมแก้วแก้ววะ ก็ถือว่าเฟี้ยวนะ จะเขียวๆหน่อยนะห้องมันเขียว ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ก็มา รีวิวท่อมาเพิ่มเครดิตให้เพื่อนนะครับผม เพื่อนผมขายเองนะผมเฟซมันอยู่นี่ นั่นแหละอัครวินนะครับ ก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามอะไรได้เผื่อว่ามันลงขายอะไรนะครับผม ก็มาให้เครดิตมันเฉยๆนะผมเพราะว่าเราซื้อของเขานะถ้าดีก็ให้เครดิตก็ว่าไปนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว <laughs> มาโคตรไวไปไวมาไวเค็มไว้ผมคลิปนี้ โดเนทได้เหมือนเดิมไปแล้วครับผม ผมลืมบอกราคาไปนะผมอันนี้ได้มา 1,500 บาท 1,500 บาทถ้วนนะครับค่าส่งมันออกให้อีก ใจดีโพดบักหำ <laughs> แล้วเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยครับว่าไอราคา 1,500 เนี่ยมันคุ้มไหมแล้วมือหนึ่งเนี่ยมันเท่าไหร่ โอเคลืมเมนต์ให้ด้วยนะว่ามันสภาพพอได้ไหมหรือยังไงนะครับผม ไปละ see you again next time ริมาจุ๊บจุ๊บ
Why miss you แกงไม่แกงก็ไม่เช็คดูบอกตัวเล็กมันไม่กัดอยู่ พบทางพอพีงงงงง เจอได้ที่บางปะกง